Laravel 8 มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับผมนะครับ ผมพยายามหาว่า เวลาที่หลังจากที่ล็อกอินแล้วเนี่ย ผมจะ redirect user ยังไง ให้ถ้าสมมุติว่า user เป็น admin เราก็จะ redirect user ไปที่หน้า admin ถ้า user เป็น user ธรรมดาเป็น member ธรรมดา เราก็ redirect ไปที่หน้า member นะครับ ผมพยายามหาคำตอบ ปวดกระบาลอยู่นานนะก็ตั้งแต่ออกมาใหม่ ๆ เลย ผมก็พยายามเรียนนะครับ ก็พยายามหาตามอินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ย มันก็สุดท้ายก็ปวดหัวอยู่นานนะครับวันนี้ผมได้ทำระบบขึ้นมาระบบหนึ่งนะครับ ก็ทำมาจาก Laravel 8 นั่นแหละ แล้วก็มันจะเป็นระบบที่ง่าย ๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ แต่ว่าแค่อยากจะให้เห็นว่า เออเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราล็อกอินโดยที่ user account ของเราเป็นแอดมินเราก็ไปหน้าแอดมินแต่ถ้าหากว่าเป็น user ธรรมดานะครับ เป็น member ธรรมดา เราก็ไปที่หน้า member นะครับทำยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะครับ มี2-3คนที่ผมอยากจะขอบคุณเขานะครับ แล้วก็อยากจะให้เครดิตเขานะครับ ผมเรียนเรื่องการทำล็อกอินกับ Laravel 8 นะครับ โดยวิดีโอจาก Penguin Digital ตรงนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะไปดูได้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description นะครับ แล้วก็คนที่ทำให้ผมเรียนรู้เรื่องการ redirect นะครับ ก็คือคนนี้ครับ อันนี้คือ keyword ที่ผม search นะครับ Laravel 8 Auth Fortify นะครับ แล้วก็อีก keyword หนึ่งก็คือ redirect user after login อะไรอย่างนี้แหละผมจำไม่ได้ลอง search ดูนะครับ คนนี้แกชื่อ ผมออกเสียงแกไม่ถูก น่าจะเป็นบราฟซักลินอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อันนี้ก็คือโค้ดที่เขาเขียนมานะครับ ซึ่งไปแก้ไขในแอป HTTP response แต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าท่านไม่ได้ใช้ Jetstream เนี่ย คือใช้แค่ Fortify อย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหา ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมใช้แค่ Fortify อย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ใช้ Jetstream นะ โอเค สิ่งที่ผมทำมานะครับ วิดีโอนี้ผมไม่ได้โชว์โค้ดนะ แต่สิ่งที่ผมทำมาออกแบบมาก็คือระบบแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ นี่คือหน้าที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็จะโชว์ประมาณนี้เรามี pagination ตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะไปดูได้มีเพจเท่าไหร่นะฮะ ก็สามารถจะไปดูได้ แต่จะมาโชว์ตรงนี้ได้เนี่ย ก็คือต้องมีการกด publish ก่อนนะครับ จากใน user คนที่สร้างอ่ะ คนที่สร้างตรงนี้โอเค เป็นอันนี้ก็หน้า about page อันนี้ก็หน้า post ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เป็นธรรมดา นั้นเราก็ไปที่หน้า login เราก็ login ไป login ไปในชื่อ test สมมติชื่อ test อ่ะก็ยังไม่มี user เราก็สร้าง user กันไปนะครับ เดี๋ยวผมขอสร้าง user ก่อนนะฮะ กด register ไป พอ register ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมาที่หน้า user อย่างนี้นะครับ ในนี้ผมก็สามารถจะโพสต์อะไรอะไรได้นะครับ อันนี้เป็นโพสต์ของคนอื่น เราก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็น public เขียนโพสต์ไป ถ้าหากว่าจะให้ publish ก็กดตรงนี้ แต่ถ้าไม่ publish ก็ไม่ต้องกดตรงนี้นะครับ แต่เราเป็นเจ้าของเนี่ย เราก็จะเห็นมันอยู่ตรงนี้เหมือนกันกด post เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือโพสต์ของผม ผมสามารถแก้ไขโพสต์ของผมได้ แต่ผมไม่สามารถแก้ไขโพสต์ของคนอื่นได้นะฮะแก้ไขไป จะใส่รูปก็ได้ครับหารูปมา คันสีแดงนี่แจ่ม รถอะไรไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าผมชอบมาก และคงไม่มีปัญญาซื้อ Copy image location แล้วก็ไปใส่รูปใส่ URL ไป insert image คราวนี้ image ของเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ โอเค อ่ะ แก้ไขแค่นี้พอนะครับ ผมกดอัปเดตปึ้ม อันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมแก้ไขไปเรียบร้อยนะฮะ ผมสามารถจะลบก็ได้ ผมสร้างโพสต์ได้ ถ้าหากว่าใส่ไม่ครบเนี่ยนะฮะ มันก็จะไม่ validate ให้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ให้เกิน 55 ตัวอักษรนะฮะ โพสต์ โอเค ผมสร้างโพสต์ได้ ผมแก้ไขโพสต์ได้ คราวนี้ผมลบ กดลบ ปึ้ม ลบไปแล้วฮะ โอเคนะครับ เอามาดูหน้าโปรไฟล์ ผมสามารถที่จะแก้ไขโปรไฟล์ของผมได้นะครับ test 22 แต่ถ้าหากว่าจะเซฟเนี่ย ผมก็ต้อง confirm password ซะก่อน password ของเราก็คือ password ผมแค่ทำให้ตรงนี้มันโชว์เฉยๆนะครับ จริงๆในโปรเจกต์จริงๆนะฮะ ถ้าจะไปใช้งานจริงๆ ตรงนี้ต้องเป็น field password นะฮะ กดอัปเดตปึ้ม ชื่อของผมก็เปลี่ยนไปแล้วฮะ เป็น test 22 ขอกลับเหมือนเดิม โอเค คนนี้นะครับ test คนนี้เนี่ยเป็น user ธรรมดานะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าจะไปหน้าแอดมินเนี่ยเขาไม่มีทางไปได้ ต่อให้เขารู้ก็ตามนะครับ อ่ะสมมุติว่าเขาเดาได้ว่าคือ user คือ admin home นะเห็นไหมฮะ ไปไม่ได้ มันจะขึ้นว่า error 403 this action is unauthorized นะฮะก็คือเข้าไปไม่ได้ กลับไปหน้าเดิม โอเค คราวนี้กด log out นะครับ เรามาดูถ้าหากว่า user ที่เป็น admin เนี่ย จะทำยังไง จะเข้ายังไงเปิด PHP Artisan Tinker ขึ้นมาฮะ use app models ผมจะหาดูว่ามี user กี่คนนะ user เรามี test มี ID เป็น 11 นะฮะ แล้วก็ isadmin ตรงนี้เป็น 0 นะฮะ อัปเดต user คนที่ 11 นี้เป็น admin นะฮะ คราวนี้ไปล็อกอินใหม่ test@test.com กดล็อกอิน เห็นไหมครับว่าคราวนี้เนี่ย หน้า home มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันกลายเป็น แอดมินไปแล้วนะฮะ แอดมินทำอะไรได้บ้าง จำได้ไหมครับว่าเมื่อครู่เนี่ยเราไม่สามารถจะ ถ้าหากว่าไม่ใช่โพสต์ของเราเราไม่สามารถจะแก้ไขหรือ delete ได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมสามารถ delete ได้ delete อันนี้ก็หน้า edit profile นะครับ จริงๆแล้วมันแค่ basic function นะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่วิดีโอแค่อยากจะโชว์นะครับว่าถ้าสมมุติว่า user เป็น admin ก็ไปหน้า admin user เป็น user ธรรมดาก็ไปหน้า user ธรรมดา แล้วสามารถที่จะทำให้เป็น user หลายระดับก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เอาลองเอาไปประยุกต์กันดูนะครับ โค้ดอยู่ที่ไหนครับ โค้ดอยู่ตรงนี้ครับ โค้ดถ้าหากว่าท่านกดที่ลิงก์ download from GitHub ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างวิดีโอเนี่ย มันก็จะพามาที่หน้านี้นะครับ farook phuket slash lab 8 project นะครับ โค้ดก็จะอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ฉันจะทำนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันใช้งานยังไง เมื่อท่านเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ท่านก็ลอง scroll down ลอง scroll ลงไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่วิดีโออันเนี้ยไว้ในนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีใช้วิธีทำนะฮะทำยังไง โอเค เรามาทำให้ดูกันในวิดีโออันนี้กันเลยนะครับ ผมก็กดที่โค้ดอันนี้นะฮะ แล้วก็ผมกดตรงนี้ copy นะฮะ copy ไป จากนั้นท่านก็เปิด terminal ขึ้นมา ผมมี terminal 2 อัน เดี๋ยวขอปิดอันนี้ไปก่อน ไม่เกี่ยว ท่านเปิด terminal ขึ้นมานะครับ ถ้าว่าจะทดสอบโค้ดนี้นะครับ เราเปิด terminal ขึ้นมา ถูกไหมฮะ แล้วก็ จากนั้นก็ไปที่หน้า ผมจะวางอันนี้ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ ดู อันนี้คือหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ คราวนี้ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยคำสั่ง mkdir นะครับ แล้วก็จะสร้างโฟลเดอร์อันนี้ว่าชื่อว่า test 1นะครับ จากนั้นก็ cd เข้าไปที่ test 1นะครับ จากนั้นคำสั่งต่อไปก็คือ git clone แล้วก็ clone อันเนี้ย คือผมจะเอาไฟล์โปรเจกต์เนี้ยเอาไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test 1นะครับ ผมก็สามารถจะกด dot นะฮะหลังอันนี้ ผม space ไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด dot จากนั้นก็เคาะ enter ไป มันก็จะดาวน์โหลดไฟล์พวกนี้มาไว้ในโฟลเดอร์อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ มันน่าจะใช้เวลานานสักพักอยู่ โอเค วันนี้อินเทอร์เน็ตไม่แย่เท่าไหร่นะครับ 46.23 เมกะไบต์เนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะฮะ ไม่เกิน 2 นาที โอเค สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ หากว่าเราจะวิธีธรรมดาของเรานะครับ หากว่าเราจะทดสอบแอปที่เราเขียนขึ้นด้วย Laravel เนี่ย เราจะรันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ PHP artisan serve แบบนี้ใช่ไหมฮะเคาะ enter ไปดูนะ มันก็ทำงานปกติถูกไหมฮะ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือเมื่อผมกดให้มันเปิดขึ้นมา ผมก็ได้หน้านี้คือ 500 error อย่างนี้ทำไมครับ หน้าที่เราต้องการคือหน้าแบบนี้อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวขอ log out ไปก่อนนะฮะ หน้าที่เราต้องการก็คือ มันจะต้องขึ้นมาหน้านี้ถูกไหมฮะ เราทำอะไรผิดอ่ะเรามาดูกัน เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ไปก่อน แล้วก็หยุดเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ถ้าหากว่าผม list ไฟล์ขึ้นมาเนี่ย ท่านก็จะเห็นว่าผมมีไฟล์ไฟล์หนึ่งนะฮะ ชื่อว่า .env.example แต่ท่านจำได้ไหมฮะว่ามันจะต้องเป็น .env ทำไมผมถึงไม่มีไฟล์ .env ก็เพราะว่าเมื่อผมอัปโหลดโปรเจกต์นี้ไปไว้ใน GitHub เนี่ย GitHub เขาไม่ยอมนะครับ ให้มี .env มันไม่ยอมนะฮะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ แต่เพื่อจะสื่อถึงอย่างนี้นะฮะ เพื่อจะสื่อถึงไฟล์นี้เนี่ย ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น .env.example แทนนะฮะ คราวนี้เราทำยังไง คราวนี้ให้ท่านทำอย่างนี้ฮะ ผมจะ copy ไฟล์ไฟล์นี้ .env.example เนี่ย ผมจะ copy เป็นไฟล์ .env นะครับ ขอ enter ไปก็จะได้ไฟล์ .env มา คราวนี้เราก็มาแก้ไขไฟล์ไฟล์นี้ฮะ ผมจะใช้โปรแกรม Vim ท่านจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะฮะ ให้เป็นโปรแกรมที่ท่านเขียนเว็บแอปของท่านอะโปรแกรมที่ท่านถนัดอะโปรแกรมอะไรก็ได้ฮะ ท่านมาดูตรงนี้นะฮะ ผมใช้ SQLite แต่ถ้าหากว่าท่านใดใช้ MySQL ก็ง่ายๆฮะ ท่านก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เป็น MySQL แบบนี้ จากนั้นตรงนี้ก็คือชื่อฐานข้อมูลของท่านนะฮะ ที่ใน MySQL นะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ ชื่อผู้ใช้งานนะฮะ สมมติเป็น root นะฮะเป็นชื่อผู้ใช้งานที่ท่านกำหนด แล้วก็ password ตรงนี้ แต่ทีนี้เนี่ยผมอยากให้เข้าใจว่าผมใช้ฐานข้อมูลเป็นไฟล์เป็น SQLite นะฮะ ฉะนั้นผมขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้เนี่ยมันคือ path ที่อยู่ในเครื่องของผมเนาะ ท่านจะใช้ path นี้ไม่ได้นะครับ มันจะ error นะครับ สิ่งที่ท่านจะทำก็คือท่านจะต้องรู้ว่า path ของท่านคืออะไร แล้วก็จะต้องใส่ full path เข้าไปนะครับ เราจะทำยังไงฮะ เราทำอย่างนี้ฮะ พิมพ์ pwd นะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ยมันก็คือ home farouk นะฮะ home farouk desktop อะไรเนี่ย เราก็ copy มันขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็เอาไปใส่ แล้วก็เอามาวางแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดไป เซฟแล้วก็ปิดไฟล์ไปนะครับ จากนั้นก็ลองดูซิว่าเราจะเจอ error อะไรอีกนะฮะ php artisan serve Error ที่เราเจอต่อไปก็คือ no application encryption key has been specified นะครับ อ่ะโอเค อันนี้แก้ไม่ยากครับ เราทำอย่างนี้ เดี๋ยวผมปิดเซิร์ฟเวอร์ไปก่อนนะครับ ให้ท่านพิมพ์คำนี้ฮะ พิมพ์ว่า php artisan key แล้วก็ colon generate นะฮะ จากนั้นเคาะ enter ไป ท่านก็จะได้ application key set successfully นะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็มา เดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนนะฮะ จากนั้นท่านก็ php artisan serve อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดมันขึ้นมา ท่านก็จะได้หน้านี้แล้วนะครับ จากนั้นถ้าหากว่าท่านจะใส่ fake data เข้าไปเนี่ย ก็ไม่ยากครับ ผมเปิดแท็บใหม่นะฮะ ถ้าว่าท่านจะใส่ fake data เข้าไปนะฮะ ท่านก็ php artisan boot tinker ขึ้นมานะครับ เปิด tinker ขึ้นมา จากนั้นก็ use app backslash models backslash แล้วก็ใส่ user แล้วก็มันใช้ได้เฉพาะอันนี้นะครับ มันท่านไปใช้กับแอปอื่นไม่ได้ แอปที่ท่านสร้างขึ้นมามันจะใช้ไม่ได้ครับ แต่ว่า PHP Artisan Tinker เนี่ยมันใช้ได้นะครับ แต่ว่าคำสั่งเนี้ยท่านก็จำเป็นจะต้องไปดูโมเดลของท่านนะครับ ว่าท่านสร้างโมเดลว่าชื่ออะไรนะฮะ ดังในตัวอย่างเนี้ยผมมีโมเดลชื่อว่า what news you นะครับ อันนี้แค่ทำให้ดูนะฮะ ผมก็จะใส่ว่า user factory คำสั่งนี้นะครับ ผมก็จะสร้าง user ขึ้นมา 10 คนนะครับ โดยที่ user แต่ละคนน่ะก็โพสต์ไป 10 ครั้งเหมือนกันนะครับ อ่ะ อ้าว error ปะโถเอ้ย ลืม เขียนนานๆก็มั่วได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะโอเค เอามาขอใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเค คราวนี้เรามีข้อมูลแล้วนะฮะ อ่ะ กลับไป refresh ปื้ม มันไม่มาครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ publish เนี่ยนะฮะเรามีข้อมูลจริงหรือเปล่านะครับลองดู ผมพิมพ์ว่า user all เรามี user กี่คนเอ่ยเรามี user ทั้งหมด 12 คนนะครับ อันนี้ ID 12 นะฮะ อันนี้ ID 11 อันนี้ ID 10 นะครับ แล้วก็ test ของเราอยู่ไหนเอ่ย test ก็คือคนที่ 2 นะฮะ test.com แล้วก็ is admin ไม่ใช่ admin นะฮะ อันนี้เป็นคนละอันกันใช่ไหมฮะ เมื่อสักครู่นี้มันเป็นที่อยู่ในเครื่อง แต่อันนี้ผมเพิ่งจะดาวน์โหลดมา แล้วก็เพิ่งทำให้ดูนะครับ ก็ทำไม test ไม่ใช่ admin นะครับ เดี๋ยวท่านจะงง อ่ะ คราวนี้เราไปดูที่เขาโพสต์กันนะฮะ อันนี้ก็คือที่เขาโพสต์ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี100กว่า field นะครับ แต่ทุก field เนี่ยท่านเห็นว่า is public เนี่ยจะเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่ามันไม่ public เนี่ย มันก็จะดูไม่ได้นะครับ เราก็ทำอย่างนี้ เราก็อัปเดตให้หมดนะครับ ที่มันเป็น0เนี่ยเราอัปเดตเป็น 1 ให้หมด มีทั้งหมด 110 record นะฮะ กลับไปดูฮะ refresh เห็นไหมฮะ แล้วเราก็มี pagination นะฮะ เราก็กดไป แล้วก็กดไป โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าผมไม่ต้องการข้อมูลนี้ล่ะนะฮะ ผมไม่ต้องการฐานข้อมูลอันนี้เรามาดูไฟล์ฐานข้อมูลของเราอยู่ไหนฮะ เดี๋ยวผมขอปิด terminal ไปก่อนนะฮะ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็อยู่ใน test 1ใช่ไหมฮะ ส่วนไฟล์ฐานข้อมูลเนี่ยก็จะอยู่ใน db อันนี้นะ แล้วก็ db sample.sqlite ก็คือสิ่งที่เราได้แก้ไขไปเมื่อสักครู่นี้ฐานข้อมูลคือฐานข้อมูลตรงไหนนะครับ ท่านก็ไปแก้ไขที่ไฟล์ .env นะฮะ .env ของท่านนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าผมจะใช้ฐานข้อมูลอันนี้แหละ แต่ผมจะ reset ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ยากครับ ท่านก็ทำอย่างนี้ฮะ php artisan migrate refresh นะฮะ แล้วเคาะ enter ไป ทุกอย่างในนี้ก็จะหายหมดนะฮะ จากนั้นเรามีข้อมูลเยอะแยะเลยนะฮะ110 ข้อมูลในนี้เนี่ย ผมก็จะ refresh อ๋อขอโทษนะ ผมลืม ท่านจะต้อง run php artisan serve ก่อนนะฮะ ไม่งั้นท่านก็ดูไม่ได้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวถ้าหากว่าท่านใดดูวิดีโออันนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโค้ดนี้เนี่ย มันอาจจะมีส่วนที่เปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะมีใครดูสักกี่คน แต่ว่าก็ตามนี้นะฮะ วิดีโอนี้ก็แค่นำเสนอว่า โอเค ถ้าหากว่า user login แต่ว่า user คนนั้นน่ะเป็น admin เป็น moderate เป็น user ธรรมดาก็จะไปหน้าที่ต่างกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โค้ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดูที่ description นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ